โอเคนะครับ มาพบกับรายการ จี เอ Anime Game ที วี ครับ เออวันนี้นะครับมา cast เกมโปเกมอนภาคไว้ครับ ในตอนที่สี่แล้วนะครับ อ่า ไปสู้ยิมแล้วครับตอนนี้ แล้วก็ดู เอ่อ เดี๋ยวนะครับ ดูโปเกมอนของเราก่อนว่ามีสภาพยังไงบ้าง พร้อมสู้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ โอเคครับ ระหว่างที่เราเตรียมตัวดูโปเกมอนเสร็จปุ๊บ เราจะไปสู้ยิมกันแล้วนะ โอเคครับ วันนี้ไปสู้ยิมกันดีกว่า วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง อะไรใครออกมา อ๋อต้องสู้กับไอ้เหี้ยนี้ก่อนเหรอ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ชีวิตกู สู้กันสู้ มา มาเลย ผมเลเวลสิบหกแล้วนะ ใช้ท่าน้ำนี่ใช้น้ำ เอาน้ำไปกิน ไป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 เออเขามีเอฟเฟกต์เสียงให้นะ โอ้ลดตั้งครึ่งเลยนะเนี่ย ท่าน้ำเมื่อกี้ เอาอีกครั้งหนึ่งมันก็น่าจะตายแล้วนะ บอกตรง เออ โหยอีกหนึ่งเดียว เหลือนิดเดียวฮะ ไม่เป็นไรฮะ เลือดเรายังไม่ลดสักแอะเลย ตอนนี้ สบายมากนะ โอ้ย เลือดลดแล้ว เออ เอาคืนครับ เอาตรงๆ มาเลย วิ่ง เย่เย่ดีใจ อะไร ท่า ได้ท่าใหม่ฮะ ได้ท่าใหม่ เอา อ่า เป็น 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 เป็นนี่ด้วยกันใส่แทนนี่ โอเคฮะ อัพแล้ว พัฒนาร่างแล้ว เย่เย่ดีใจครับ เดี๋ยวก็จะพัฒนาร่างแล้ว เอาไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน เออ เปลี่ยนทำไม กดผิดครับขออภัยฮะ อะไร ลูกออสอีกแล้ว โอ้ กูเกลียดลูกออส ถ้าคลิปนี้พูดคำหยาบเกินก็ขออภัยนะนะ โอ้เปลือกหอยพิฆาต นะ ดาบเปลือกหอย ถ้าอันนี้ผมชอบมากเลยฮะ หมื่นแล้ว เออ ใช้ท่าน้ำดีกว่า ฉีดน้ำให้มันหน่อย ฟูด ฟูด โอ้โห ฟองสบู่นะฮะ เปลือกหอยพิฆาตครับ นี่มึนอยู่ แต่ก็ใช้ได้ ชอชิงสต็อปเฮ โอ้ย เราคงไม่ตายนะ พระเจ้า เปลือกหอยอีกครั้งหนึ่ง เปลือกหอยพิฆาต เย่เราชนะครับ ศึกนี้ ศึกนี้เราชนะไอ้หัวเขียวได้ ยังเหลือตัวหนึ่ง ตัวอะไรเนี่ย อ้อย เปลือกหอยพิฆาตครับ เปลือกหอยพิฆาต จั่วจะหมดอยู่แล้ว เปลือกหอยพิฆาต อะไรอ่ะ ท่าเหมือนเราเลย เปลือกหอยพิฆาตอีกหนึ่งดอกครับ อือโดนเตะ เปลือกหอยพิฆาตนะอีกหนึ่งดอกฮะ แล้วก็จะหมดกันด้วย อ๋อเราชนะ ชนะไอหัวเขียวได้ อ๋อ เราชนะอย่างขาวสะอาดเลยนะ พัฒนามิจิมารุนะครับ ใช่อิจิมารุบอ ชื่อมันน่าจะอิจิมารุ พัฒนาเป็นตัวอะไรเนี่ย แล้วก็จะมาลุ้นกันดูนะ แต่แต่แต่โอ้ยไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์ อ๋อนะ อืม จอ มีเปลือกหอยสองอันแล้วฮะ คราวนี้เก่งกว่าเดิม จะจริงแล้ว อ่า เราจะมาลองกันฮะ อิจิมารุของเรา เขาไม่ได้ชื่ออิจิมารุ อ่า หัวเขียวก็จากลาไปแล้วครับ ตอนนี้ครับ เราจะเข้าไปใน ยิมแล้วครับ ตอนนี้ โอเคครับ เข้าไปเลย อ่า อะไรอะ ซากฟอสซิลไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์ที่สุด คืออะไรฮะ อ๋อเขาพาชม เขาพาชมครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย โอพาร์คเนี่ย นี่คืออะไรเนี่ย ตอบได้แค่คืออะไรอย่างเดียวนะผมเนี่ย อ๋อ เราจะเข้าไปข้างในเนี้ย มียิมอยู่ โปรดระมัดความระวัง ต้องเล่นเกมทายคำถามก่อนนะ ถึงจะไปยิมได้ ผมขอ save แป๊บหนึ่งนะแป๊บ save แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันหลุดครับ หลุดแล้วจะยุ่งเลย ร้องไห้ฮือๆเลยนะ ถ้าหยุดนี่ มาเข้ามาแล้ว อะไรอ่ะ อ๋อ มีการแนะนำด้วย ได้อะไรสักอย่างนะครับ เออ พูดยาวไป นะ แล้วก็ไปกันเลย โอ้โห มาปุ๊บก็เจอรายแรกแล้ว แม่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  ตัวอะไรเนี่ย สู้ร่างพัฒนาไม่ได้หรอกเฮ้อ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  ร่างพัฒนาแต่ท่าเดิมนั่นแหละ ยังไม่มีท่าอื่นนะ เปลือกหอยจิมารุ โอ้ย อ่า ชั่ว เย่ชนะแล้ว ถ้าผมพูดชื่อตัวละครผิดหรืออะไรก็ขออภัยหรือว่าขอโทษกันตรงนี้นะ ผมไม่ได้ดูโปเกมอนนานแล้ว บอกตรง อะไรอ่ะ ต้องหยิบหนังสือชั้นนี้ไหมอ่ะ เออ ใช่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ What is this โอเคครับ แล้วก็ไปกันต่อ ด้วยใคร นี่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  นี่คือใครครับ นี่คือใคร ผมอยากรู้ อ่ะแล้วจะไปกดทำไม อ๋ออ๋ออ๋อขออภัยครับ กดซ้ำไปซ้ำมา นี่เรามาสู้กับคนนี้ครับ ใช่เปล่าเขาให้สู้หรือเปล่า หรือว่ามีแค่คนเดียว อ้าวถ้างั้นเออ เปิดลิ้นชักตรงนี้ก่อนก็ได้เอา มันมันเป็นเกมอะมันมันยากตรงนี้แหละ บอกตรง อะไรมีอะไรเกิดขึ้นวะ อะไรอะไรเกิดขึ้น ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าอะไรเกิดขึ้น อ้อม battle แล้วครับ นะ ตัวอะไรเอ่ย หมาครับหมา ข้าเปลือกหอยของอิจูมารุ อะไรเนี่ย เพิ่มเลือดเหรอ งง ชั่ว เหมือนเดิมฮะ ผมจะใช้ท่านี้ตลอดแหละ ชอบ เอือ ชั่ว ปิ้ง เอือ ช่อ ปิ้ง เย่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  เย่ครับ เลเวลสิบแปดแล้ว คืออะไรฮะ ชนะเนี่ย อ๋อ เรา เราน่าจะ เปิดลิ้นชักตู้นี้แล้วแล้ว กลไกอะไรบางอย่างทุกอย่างนะ ผมก็ไม่แน่นอน ไม่แน่ใจเหมือนกัน และเราก็มาสู้กับไอ้คนนี้ ใช่เปล่า เขาให้สู้หรือเปล่า หรือว่ายัง อะไร งง อ่า ต้องทำใหม่เลยเนี่ย อ๋อ เดี๋ยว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  เมื่อกี้ไอ้ผู้หญิงคนนั้นเขาหันหน้ามา เรียกว่ายังไงอะงง ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วแต่ก่อนนี้ ผมยังแก้ปัญหานี้ได้อยู่นะ เออ มาใหม่อะ อ้าว ผมก็เป็นเด็กโง่คนหนึ่งที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เอ้ยไม่ใช่พูดเล่น อ่า มันหันหน้ามาแล้วอ๋อยังไม่ยังไม่หันดี ผมก็งงเนี่ยงงแล้วเนี่ย ปวดหัวหงุดหงิดแล้วเนี่ย ก็ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ เฮ้ยกดโน อ๋อกดถูกแล้วถูกแล้วกดถูกแล้ว ต้องขออภัยนะเมื่อกี้ ถูกแล้ว สามตัวเลยเหรอ จังเรดิโอคอนเดอร์ถุย มา ท่าเดิมครับผมไม่ใช่แต่ท่าเดิมผมบอกแล้ว เปลือกหอยครับ โอ้โห รถท่วมเลยเนี่ยเปลือกหอยอ่ะ อ่ะเมื่อกี้น่าจะใช้ท่าธรรมดานะ บอกตรง งงจริง อ้าวกดผิด กลายเป็นท่านี้ซะงั้นอ๋อ แพ้แน่นอนเลยอิจูมารุเรา อุ้ยเหลือสาม ยังมีโชคครับโชคยังเข้าข้างเรา กลัวแพ้แล้วมัน ปิ้งเลเวลสิบเก้าโอเค ผมไม่มี ยารักษานะยาเพิ่มเลือดผมไม่มี อะไรเปลี่ยนตัว ไม่เปลี่ยนนะเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เปลี่ยน ตายแล้วตายแล้วผมจะทำให้มันตายแล้วตายเลย เรื่องอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคนละเรื่องนะ ย่อน้ำพุร้อน หมาโดนน้ำไม่ได้ปกติ เออเหลือศูนย์แพ้แล้ว เอาไฟดีกว่า จ่อ อะไรท่าเทรส อ่ะ สีพวก ไม้แขนเสื้อฟาด เย้เลเวลสิบสองแล้ว ปื๊ด ไม่เปลี่ยนโปเกมอนจ้า ถ้าฟาดนะ ถ้าไฟเอา กูเผาหน้าหมาครับ เออเอาลดนิดเดียวอะไรกัน ถ้าเฟสก็ได้เอา กู้อะ ลดนิดเดียว อะไรกัน แพ้แล้วผมแพ้แล้ว อืมมาเจอกัดกับกัด ใครจะกัดชนะ ผมว่ามันชนะ ไม่ต้องสู้กับผมก็รู้แล้วเออ เออมาโปเกมอนเซ็นเตอร์ เฮ้ย ขึ้นสะพานทางด่วนนะ เซฟแป๊บ โอเคครับเรามาเริ่มกันต่อเลย เรายังแค้นอีนี่อยู่นะอีนี่ไปทำอะไรให้เรา ถึงแค้น มาไปเทิร์นกันต่อ เปลือกหอยครับ เปลือกหอยอีกดอก ช่างมัน ผมจะใช้เปลือกหอยเนี่ย ไม่เปลี่ยนครับ จ้องตาเหรอ ไม่กลัวครับ เอาเปลือกหอยไปกินก็พอ บอกคำเดียว ไม่เปลี่ยน มา ท่าน้ำพุครับ ท่าน้ำพุ เพื่อ โอ้โห รถแค่นิดเดียว คุ้มไหมเนี่ย เปลือกหอย ชั่ว ช่วยครับ ชนะสนิท แปลงทางเดิน เย่ ชนะแล้ว มันจะเปิดหรือเปล่า ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ เย่ เปิดแล้วครับ ล็อกแล้ว เปิดแล้ว เปิดแล้ว เย่ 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 เปิดแล้ว ยิมลีดเดอร์อยู่ข้างในครับ ตอนนี้ โอ้โห เซฟก่อนนะครับ แป๊บนึง เราก็เข้าไปเลยแล้ว อ่านะครับ หลังจากที่เราเข้ายิมมาได้แล้ว ผมก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาจะสู้ยิมกันนะครับ เราจะมาสู้ยิมกันเลย คลิปนี้ก็มันจะยาวแล้ว ก็ขอจบ part นี้ก่อนนะครับ โปเกมอนภาคไว้ภาคสี่ เอ้ยไม่ใช่ภาคไว้ตอนที่สี่ครับ อย่าลืม subscribe หรือว่ากดไลค์กดแชร์อะไรด้วยนะครับ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย